เรียบร้อยแล้วมาได้จ้าพี่น้อง สุดแกงฮวกนำกันจ้า แกงฮวกจ้าพี่น้องแกงฮวก สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ นี่ป้าดาที่มาแกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มกินจ้า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก เม็ดนะคะ แกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง ใส่ฮวกลงไปเลย แซ่บๆจ้า รอให้ฮวกสุกก่อนนะคะเนาะให้ปรุงเครื่องค่ะ แล้วจ้า ตื้อลงไปค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อืม แกงฮวกน้ำปลาดานะจ้า แซ่บๆเหมือนกันค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว แซ่บเหมือนกันจ้าพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้า แกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มจ้าแซ่บๆเหมือนกันจ้าทุกทุกคน แต่คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกทุกการติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ